สวัสดีครับ ผมนายมะแอนลำพลเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านนา ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรพื้นถิ่นบ้านนาครับ คือตอนนี้ ในกลุ่มวิสาหกิจของเรานะครับ เราได้รับ การเข้าร่วมกิจกรรมของอุตสาหกรรมภาค 10 กิจกรรมตัวนี้ก็เราได้มีพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเดิมนะเรามีจากน้ำมันนวดสมุนไพรอย่างเดียวนะครับ เราได้เอาน้ำมันนวดเนี่ย จากสมุนไพรในพื้นถิ่นเนี่ยมาต่อยอดเป็น ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเทพทะเล ซึ่งแบ่งออกเป็นเจลน้ำมันโลชั่น ยาสระผมสครับก็ถือว่าเราได้มีองค์ความรู้เพิ่ม แล้วก็ได้นำ ประโยชน์จากสมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยมาผลิตเป็น product ของกลุ่มนะเพื่อที่จะ ตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของ การเข้ามาในเรื่องของสุขภาพ และการดูแลสุขภาพ ที่จะครอบคลุมกับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ในหมู่บ้านที่จะสามารถที่จะให้ กลุ่มที่สนใจในเรื่องของ สรรพคุณทางยาจากพืชเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้ในกลุ่มได้ครับ ก็มีความรู้สึกยินดีนะครับ ถือว่าเป็นโอกาส ที่ดีของกลุ่ม ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการอุตสาหกรรมภาค 10 ซึ่ง เราสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่ม ที่เป็น product ของหมู่บ้านเอง และมีความเป็นเอกลักษณ์ของ ผลิตภัณฑ์นั้นๆขึ้นอยู่กับชุมชนของเรานะครับ เราก็โดยเราเน้นในเรื่องของ วัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ แล้วก็วัตถุดิบที่มีอยู่ในตามธรรมชาติ ซึ่ง การที่เรานำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ เป็น มาเพิ่มมูลค่าเนี่ยมันเป็นความเป็นออร์แกนิกของวัตถุดิบ แล้วก็เพิ่มมูลค่าได้จริง ๆ ครับ วิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มต่างๆนะครับ ที่อยากจะ มีผลิตภัณฑ์เป็นของกลุ่มนะครับ หรือสร้างนวัตกรรมต่างๆของหมู่บ้านเนี่ยครับ ในเรื่องของ ที่จะติดต่อเรื่องของการตลาดหรือ พัฒนา product ต่างๆเนี่ยก็เชิญชวนให้ เข้าร่วมสมัครเพื่อที่จะได้รับการพิจารณาจากอุตสาหกรรมภาค 10 นะครับ เน้นย้ำนะครับว่าในการทำงานเนี่ย มันต้องเราต้องมีความตั้งใจจาก ที่จะรับจากผู้ให้มีความตั้งใจที่จะให้ กับผู้รับเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์นั้นๆ กิจกรรมนั้นๆ ให้ บรรลุตามวัตถุประสงค์และประสบความสำเร็จต่อไปครับ ก็ในนามของประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรพื้นถิ่นบ้านนาก็ขอบคุณ ทางอุตสาหกรรมภาค 10 นะครับ ไม่ว่าโครงการที่ผ่านมา หรือว่าโครงการนี้แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมดีๆ ที่จะเข้ามาส่งเสริมใน วิสาหกิจกลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรพื้นถิ่นบ้านนาก็ทางกลุ่มก็มีความพร้อมนะครับ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่ง นะครับที่จะช่วย ขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย และเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก นะครับจากชุมชน ให้ออกสู่ตลาด แล้วเพื่อที่จะสร้าง กระบวนการเรียนรู้ การรับรู้แล้วก็การกระจายรายได้ให้กับชุมชนและได้เกิดประโยชน์ให้กับ เศรษฐกิจในหมู่บ้านนะครับต่อไปครับ